ดูนี่ ชื่อดัง มันคือ กริ่งสัญญาณเตือนสำหรับการขโมยนะ มันก็ จะใช้วิธีในการที่จะ ติด ไอตัวกริ่งกับชิ้นแม่เหล็กเนี่ย ไว้ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ติดกันเนี่ยเวลามันติดกัน มันจะไม่มีเสียง เวลามันแยกออกจากกัน เหมือนเราเปิดประตู มันก็จะดัง เจ๋ง อันนี้จริงๆซื้อมาหลายอันมากนะ ราคามันไม่แพงถูกมากๆ แล้วก็ ข้างในมันจะใช้ถ่าน เดี๋ยวเปิดให้ดู มันจะใช้ถ่าน3ก้อน เป็นถ่านเล็กเหมือนถ่านนาฬิกา ก็เหมาะสำหรับคนที่จะติดตาม หน้าต่างประตูบ้าน ติดจากด้านในนะแบบเนี้ย เวลามีใครมาเปิด มาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ หรือโรงรถ หรือ ที่ที่มีเด็ก ที่จะต้องเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเราไปข้างนอก รถบ้านอะไรเงี้ย คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นสัญญาณเตือนที่ทำให้เรารู้ว่ามีคนกำลังเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างเข้ามา มันก็โอเค มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก มันไม่ได้มีเซ็นเซอร์แบบล้ำอะไรที่เตือนไปในแอปอะไรขนาดนั้นนะ มันแค่ทำงานอย่างนี้เลย แล้วมันก็มีเสียงเลย เนี่ย ถ้าเกิดไม่ต้องการใช้ก็แค่ปิด ตรงนี้มันจะมีปุ่ม เปิดปิด on off ด้านข้างแค่ตรงนี้เองนะ เนี่ย ปิดไว้ ก็คือเหมือนติดตั้งไว้ครั้งหนึ่งเราก็ ให้มันอยู่อย่างนั้นนะตามขอบหน้าต่าง แล้วก็เวลาจะใช้เราก็แค่มาเปิดด้านข้าง สมมติเราไม่อยู่บ้านเราจะไปเที่ยว ไปเที่ยวหลายวัน แล้วก็มีหน้าต่างประตูอะไรเงี้ย เราก็อาจจะแบบ ติดไว้ทุกอันเลย เพราะบางทีไอ้เสียงพวกนี้มันก็ทำให้ขโมยหรืออะไรที่เข้ามามันตกใจนะ ใช่ป่ะ มันดัง อันนิดเดียวเองนะ นี่มือ คือซื้อมาหลายอันมากอะผมซื้อมาเป็น10อันเลย แล้วก็จริงๆก็ติดไปที่บ้าน แต่ว่านี่อยู่คอนโดก็เลยมาแปะให้ดูเฉยๆเพราะอยู่คอนโดมันอยู่สูงนะ มันไม่รู้จะติดทำไมตรงหน้าต่าง แล้วมันก็มีลูกกรงมีอะไร อันเนี้ยแนะนำ ถูกมากๆนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันกี่บาท ไม่แน่ใจ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อน แล้วก็วิธีการในการแปะเนี่ย มันเป็นแค่ เหมือนเทปกาวอ่ะ เหมือนแค่เป็นเทปกาว เทปสองหน้า เหมือนเทปสองหน้า ทั้งไอตัวที่เป็น ไอตัวฐานแม่เหล็กกับไอตัวเครื่องตรงนี้นะ ไอตัวกริ่งตรงเนี้ย มันก็แค่แปะไป มันแปะตรงไหนก็ได้ มันใช้สำหรับไอ้นี่ได้ด้วย ลิ้นชักอะไรเงี้ย นึกออกไหม คืออะไรก็ได้ที่มันสามารถเปิดหรือเลื่อนได้ แล้วแค่ หลักการแค่แปะไอ้ตรงตัวเนี้ย ไว้กับฐานที่ใดที่หนึ่ง สมมุติถ้าเป็น ลิ้นชัก แล้วก็แปะไว้ตรงขอบ ไอ้ตรงนี้เราก็แปะไว้ตรงบานพับบานเลื่อน หรือสลับกันก็ได้แล้วแต่ แค่ให้มันเกิดกลไกการที่จะแยกแล้ว เนี่ยนิดเดียว แยกแล้วเกิดเสียง แค่นั้นพอ แต่ว่ามันเวลาที่มัน มาติดกัน ตอนที่ปิดแล้วไม่เกิดเสียงเนี่ย คือมันต้องมาชิดกันค่อนข้างจะสนิทนะ เพราะมันเป็นแม่เหล็ก มันก็จะหยุดตอนที่มันปิดปกติอยู่อย่างเงี้ย ใครไปเปิดก็ดัง มันเป็นนวัตกรรมนะเนี่ย คือ แล้วมันใช้ง่ายมากเลย ราคาโอเคด้วย โอเค เดี๋ยวดูรายละเอียด เดี๋ยวลองดูรายละเอียดว่า ไอสินค้าตัวนี้มันเป็นอะไรคืออะไร เนี่ย คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ มาอย่างนี้เลย น่าจะจากจีนแหละ Made in Chinese เขาว่า เพราะผมซื้อมาหลายอันไง มันเลยเยอะ เพราะมันไม่แพงอ่ะ มัน1แถม1นะมั้งตอนซื้อไม่แน่ใจ จำไม่ได้ นี่ มันก็จะเป็นไอตัว เทปสองหน้าครับ แปะมาให้แบบนี้เลย เราแค่ลอกออกแล้วก็ไปแปะที่ที่เราต้องการ 2 ชิ้น แล้วก็ เปิดดูฐานก่อน นี่มันมีฐานมาให้3ก้อนพร้อมใช้ด้วย ก็แค่ดึงไอ้ตัวคั่นออก มันจะมีตัวคั่นมา เดี๋ยวลองดู อันนี้ผมก็ ดึงสดๆเลยนะ ไม่รู้ว่ามันพังป่ะ เพราะบางทีของพวกนี้มันก็มีบางอันที่พังเนาะ ต้องทำใจเพราะว่าของมันไม่ได้ราคา สูงมาก นี่ ใส่เอาถ่านออกแล้ว อันนี้เห็นปุ่ม on off ไหมครับ ก็เปิดไป on เลย ดังเลยเหรอวะ ใช่ มันจะดังเลยไง เพราะเมื่อกี้ผมถือไอ้ตัวแกนอยู่อีกมือนึง มันห่างกัน ต้องเอามาติดไว้ถึงจุด เห็นปะ ห่างดัง ชิดหยุด ห่างดังชิดหยุด มันกลไกมันง่ายไหมอะ ก็คุณจะไปแปะอะไรก็ได้ ที่มีการเปิดแล้วแบบทำให้คุณรู้ว่าตรงนั้นมีการเปิด อาจจะเป็นที่ที่มีเด็กอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ บางทีเราอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ได้มีเวลาดูเด็กตลอดอะไรเงี้ย เวลาเด็กเปิดประตูอะไรก็อาจจะดัง ก็สะดวกดีนะ หรือบ้านที่มีหมงมีหมาอะไรเงี้ย เราติดไว้อะ มันบางทีก็อาจจะช่วยเตือนได้ แต่ ดังอยู่นะ อย่างนี้ขโมยก็ตกใจนะ เปิดเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้า ข้อดีคือเวลาที่เราแปะไว้ด้านในอ่ะ ด้านในประตูหน้าต่างอะไรเงี้ย หนึ่งคือมันก็ ทำให้คนที่เปิดมาไม่เห็นด้วยใช่ป่ะ ว่ามันมีอะไรติดอยู่ มันจะรู้อีกทีก็คือเปิดแล้วมีเสียงแล้ว มันก็จะตกใจ work นะ แล้วมันง่ายดี เราไม่ใช้เราก็แค่ปิดตรงนี้ เนี่ยลองดู อ้าวชิ เอาปิดก่อนปิดก่อนลืมปิด เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด อันนี้รายละเอียดสินค้า เชี่ย25 บาท อันนี้เป็นอันที่ผมซื้อ นานละ ซื้อมา5 อัน ไม่แน่ใจตอนนั้น1 แถม 1ป่ะ นี่ ตอนนี้25 บาทอ่ะ กริ่งติดประตูหน้าต่างสำหรับใช้ในบ้าน วางแป๊บ ก็ รายละเอียดคงไม่มีอะไรมากมั้ง เนาะ ทำจากพลาสติก นี่คือขนาด 6.2 คูณ 3.2 คูณ 2 คูณ 2 เซน ก็น่าจะเป็นสีขาวสีเดียว แรงจ่ายไฟแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์ 3 ชิ้น ก็อธิบายหมดแล้ว ติดตั้งง่ายมีเทปอะไรพวกเนี้ย นี่ไงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับบ้าน อพาร์ตเมนต์ พวกอพาร์ตเมนต์หอพักเนี่ย หรือผู้หญิงที่จะต้องอยู่คนเดียวตามหอพักอะไรพวกเนี้ย ผมว่า เวลาก่อนนอนอย่างเงี้ย สมมติติดไปตรงประตูอ่ะ ก็ไปเปิดมันไว้อะนะ ก็ดีนะ มันก็รู้สึกว่า เวลาใครเข้าใครออกอะไร เราก็จะรู้ หรือคนที่กำลังจะเปิดเข้ามาอะไร มันก็จะแบบตกใจอ่ะ แล้วมันกลไกมันไม่ได้ซับซ้อนไง สมมุติเราอยู่ห้องยัง หรือมีคนอยู่ คิดว่า ตอนนั้นมันไม่มีอะไรต้องน่ากลัว น่า แบบ กังวลอะไรเงี้ย มันก็ปิดไว้ไง พวกอพาร์ตเมนต์หอพักเนี่ย น่าสนใจ บ้านเคลื่อนที่พวกมอเตอร์โฮมใช่ไหม การทำ RMS อันนี้คืออะไรวะ ออฟฟิศ ออฟฟิศก็ใช้ได้นะ หรือพวกโฮมออฟฟิศอะไรเงี้ย มีหลายประตูหลายหน้าต่าง เพราะว่ามันอาจจะมีของมีค่าอยู่ข้างในเอกสารอะไรต่างๆ คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย ติดไว้ก็โอเค ห้องพักในโรงแรม อันนี้น่าจะสำหรับเวลาเราไป แบบไปพักต่างสถานที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พักต่างสถานที่ แล้วก็แบบ กังวลน่ะ ใครแม่งจะเปิดเข้ามา หรือเจ้าของโรงแรมแม่งมีกุญแจจะเปิดเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ติดไว้ก็ดีนะ มันก็ช่วยเตือนนะ ยิ่งบางห้องที่มันเป็นห้องแบบ ที่มีห้องแยกเข้าไปอีกทีอะไรเงี้ย บางทีเราไม่เห็นเลยว่าข้างนอกมีคนเปิดเข้ามาแล้ว เพราะเราอยู่ในห้องแยกอะ ที่เป็นห้องแบบ ห้องในห้องอีกทีอะไรเงี้ย มันก็น่าสนใจ โรงจอดรถอื่นๆ อย่างที่บอกก็คือพวกลิ้นชัก พวกอะไรพวกเนี้ยครับ ตู้ที่เก็บของมีค่าอะไรต่างๆ อะไรก็ได้ที่มันมีฝา มีการเปิด มีอะไรเงี้ยใช้ได้หมด เนื่องจากสีแสงหน้าจออาจทำให้สีสินค้าแตกต่างก็น่าจะเป็นสีขาวสีเดียวนะ อันนี้ไม่เป็นไร รีวิวสุ 4.6 เต็ม 5 ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ผมว่าก็อาจจะเกิดจาก ดูรีวิวที่ น้อยๆ เพราะอะไร ส่งนานเหรอ ของไม่ครบ สินค้าชำรุดเสียงดังตลอด อย่างที่ผมบอกอะ ด้วยราคามันเท่านี้เนาะ แล้วมันก็แบบเป็นของที่ สามารถน่าจะมีการพังหรืออะไรได้นะ ผมก็ ไม่ได้แปลกใจหรอก ก็ลองดูครับ เดี๋ยวลองแปะลิงก์ไว้ให้นะ ร้านที่ผมซื้อแล้วกัน ก็ราคาประมาณนี้ก็ไม่ได้คิดมากอยู่แล้ว มันคือถ้าดูดาวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ที่ผมซื้อมาก็ยังไม่มีอันไหนที่มีปัญหานะ ก็ลองดูครับ ใครที่กำลัง หาสัญญาณกันขโมยหรือสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ ช่องของเราพยายามจะรีวิวสิ่งที่ใช้จริงๆนะ ในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้มีการเมคอะไรขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ต่อทุกคนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะรีวิวเกี่ยวกับของที่คนขายของออนไลน์อาจจะจำเป็นต้องใช้ต้องมีนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ